สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห ผมรู้เลยว่าขึ้นมาปุ๊บเขากรี๊ดให้อะไร เนี่ย มันเป็นมิติแรก เมื่อวานเขาสึกเขาออกมาเป็นทิศแล้วใช่ไหม
อ่า
วันนี้เขามีเลยเนี่ย ดูดูดูสังเกตดูดีๆ
ทำไมครับ
วันนี้เขามีคิ้วแล้วเนี่ย
อ๋อ คิวขึ้นเร็วเชียว
อะ เฮ้ยจริง อีลิกลองมาจ้องดูสิ
ขอสัมผัสได้ไหม
สัมผัสอะไร
สัมผัสคิ้วครับสัมผัสคิ้วอ่ะ
อย่าทำแรง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มึงถูทำไมเนี่ย
เออ
อุ้ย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 ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
รู้ไหมเนี่ยอันนี้คือ โอ้ยประกาศถอดเลยหัวหลันเลย นิดนึงแล้วกัน <laughs> นี่คือ วันนี้ พี่โอ๊ตจัดให้นะครับ เพราะบวชมามันก็จะล้นหลนหน่อย ก็เลยอยากจะมีคิ้วแกก็เลยจัดให้เหมือนไหม ฮะ เหมือนหรือไม่เหมือนพร้อมกันดีๆเหมือนไหม เราอยากแล้วถือทั่วโลกมายังดอก
แต่ผมก็เห็นอยู่ว่า วันนี้พี่เตรียมแท็ททูมาให้ด้วยนะแท็ททูอะไรวันนี้เราต้องสักลายเหรอแท็ททูคิ้วผมนะ
ด้วยความเป็นห่วงน้องไง แต่วันนี้ มันเป็นเรื่องอะไรที่บังเอิญมาก จริงๆจริงๆมันเป็นงานบวชผมใช่ไหม
ใช่
คุณดูนี่ คุณดูนี่นะ
เฮ้ย คุณอย่าว่า
ดู นับ1 ถึง 3ถอดหมวกพร้อมกันนะพี่
อ่ะ อันไหนลองดูซิเดี๋ยวผมรับให้1 2 3อ๋อ อันนี้ก็คือตั้งใจที่จะ ตัดผมโกนผมพร้อมกันบวช
ครับไม่อันเนี้ยหัวโล้น
อันนี้ล่ะ
หัวล้าน คือผมบอกเลยว่า วันเนี้ยอย่าไปว่าแกว่าแกไม่ได้นะ
เอ้าทำไมอ่ะ
ดูอันนี้ไปแล้วนะ แต่อันนี้อีกไม่กี่ปีนี่ดูสิเนี่ยอีกไม่กี่ปี
โอ้ได้อยู่
ทำเรื่องแล้วทำเรื่องไว้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ ทำเรื่องไปทำอะไร
ปลูกผม
จะเรียนเสร็จแล้วก็จะไปหานั่งกับพี่ที่เขา ข้างล่าง
มึงบอกไปเด้อ
ไปนั่งจะไปนั่งตักจะไปนั่งตัก
อย่าพูดไปนะน้องมึงเคยดูซอมบี้ไหม
ทำไมครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
FC พวกเราเป็นแบบนั้นแหละ
ใช่เหรอ
จริง ภาษาบ้านพี่เขาเรียกว่าหุ้มสีก
โอ้โห
มึงเคยอยากถึงหุ้มสีกวะ
เริ่มกลัวแล้วอ่ะ
ถ้าพรรษายังไม่แข็งเท่าพี่อย่าลงไปน้อง
โอ้ โห
ถ้าน้องลงไปเนี่ยเละ แต่ถ้าพี่ลงไปเนี่ยเข้ามาจะไปจับหอมแก้มหมดเลย
โอ้โห
เดี๋ยวต้องลองลงไปเดี๋ยวต้องลองลงไป
โอ้โห
เราพูดอะอย่างที่พี่พูดถ้าพี่ลงไปพี่จับหอมแก้มหมดเราพูดนี่ปั๊บ FC เขาจะไม่ไงเขาจะไม่ไง
เอาเขาจะไม่กล้าหุ้มสิ่งคุณเหรอ
ไม่รีรอนโดดลงมาเลย
ถามมาเลยครับถามมาเลย
แต่ความจริงเขาเป็นแฟนคลับพี่ดีมแล้วก็พี่
ครับ
Tattoo Colour มากเลยที่
ไม่ ผมเบอเลย
เอาล่ะ
ผมเตรียมมานะ
เตรียมอะไรเตรียมอะไรมาฮะ
อันนี้ชื่อเพลงอะไรนะ อันนี้ชื่อเพลงอะไรคุณไป
อันนี้ชื่อเพลงจำทำไมแล้วผมเห็นเขาฝึกร้องอยู่หลังเวทีเลยครับพี่ดิม
ผม พี่ผมอึ้งเลยผม
ครับ
แกะเพลงจำทำไมมา
ไหนลองร้องให้พี่ดีมฟังดู
แล้ว ลองร้องสิ
จำทำไมมาจำอย่างจำอย่างนี้มาเคยยี่เคยยี่เคยยี่เพื่ออะไรเนี่ย แล้วมาขึ้นเพลงนี้คือผมจบเลย
ไอ้ต องรัดเก็บของเลย
เดี๋ยวเพิ่งกลับเพิ่งกลับเพิ่งกลับ
กลับบ้านดีกว่าเว้ย ว่าคนละคนแล้วหรือเปล่า ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับที่เป็นแฟนคลับใช่ไหม
โอ้
ไม่คือจริงๆแล้ว นุกอะ นุกร้องแต่เพลงพี่ไหมไทยไหมครับ
เอ้ย
นุกร้องเพลงพี่ไหมไทยแล้วแต่ก่อนน่ะนุกจะร้อง
บอกภาษาไทยเดี๋ยวบอกฟังบ่ฮู้เรื่องเลยนี่
เอ้า
เฮ้ย
ไอ้คนบ้านเดียวกันนี่มา
บอกไทยเดี๋ยวบอกอีสานแล้วมันบอกเก็ตเลยมันบอกเข้าใจอ่ะ
ผมรู้ว่าพี่พูดเป็นเพราะว่าผมดูพี่ในแหยมยโสธร
โอ้ยไอเบาเป็น ไอเบาสักคืนนั่นแหละไอเบา
อะ
ไม่แต่พี่เขาจบจากขอนแก่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับขอนแก่นวิกกันหมดเลย4คนนี้ครับแล้วก็จบมข.กันด้วยนะครับวันนี้ก็
ใช่ จบมข ก็คือมีพี่ช่างแต่งหน้าพี่โอ๊ตเขาว่าพี่เป็นรุ่นพี่ของพี่โอ๊ตอีกทีเขาว่า
ใช่ใช่ใช่
แกรู้จักหมดแหละใครรอน่ะ
พี่โอ๊ตใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน
นี่
คือกูแป๊บนึงนะกูต้องรู้พี่โอ๊ตได้ไหม ถ้าโทษทีนะครับโทษแฟนคลับด้วยว่าผมต้องรู้จักคุณโอ๊ตด้วยไหมฮะอันนี้
โอ้โหช่างแต่งหน้าผม
คุณโอ๊ตช่างแต่งหน้าใช่ไหม
ใช่ช่างแต่งหน้าผม
แล้วเป็นผมเป็นรุ่นพี่โรงเรียนเขาโอ้โถเอ้ย
ครับ
แหมไม่บอกแต่แรกเหรอ
นี่เอาเดี๋ยวไอตอนนั้นอะเพลงไอ หนังของพี่หม่ำใช่ไหมแยมยโสธรผมติดตามพี่
อ่า อ่า
มันร้องว่าไงมันร้องว่าไง
แกประหลัดถนอก
ประหลัดธนูเอ้ย ประหลัดถนอกอะไรล่ะ มันร้องไงนะมาทำไมอายบ้านนา
ใช่ใช่ น้องนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา
ไม่ต้องกลับคืนมา
วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งตั้งน้ำตาล่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือปะอาทิงอาเทอากาศอาไทยไปถึงเดือนเก้าช่างสุดสกาวกลับมา ทำไม
โอ้โห ไอ้ต้มไอ้รัดเก็บของกลับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งกลับ
กูว่าไม่ใช่ทางเราแล้ววะ
กลับมาก่อนครับ
ผมบอกแล้วว่าพี่แกพูดเก่ง
อ่า
แล้วก็ผม
คุยได้ครับคุยได้ครับวันนี้ก็
ส่วนมากนุกจะติดตามพี่ในการแสดงภาพยนตร์แล้วก็การไอ้นี่มากกว่า
กะไอ้นี่คืออะไรวะ การไอ้นี่กูก็ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนก็ติดตามแต่นุกไอ้นั่นแหละ
คือ
ใช่ไหมล่ะ
เนี่ยซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยนะครับผม เดี๋ยวทุกคนรอลุ้นกันนะครับ 5 4 3 2 1
เช็ดน้ำตา แล้วมองกันดูไหม ฉันเป็นใคร เธอลืมไปแล้วหรือ ฉันคนเดิม ที่ยังไงก็รักเธอ แม้ว่าเธอ จะเคยทอดทิ้งฉันไป สวัสดีครับทุกคนครับ
อยากไปไหนต่อ
แต่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวขอส่งเวทีต่อให้ เลยไหมใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไอ้ดีก่อนไอ้ดีก่อน วันหลังพี่ว่าถ้าวันหลังอย่างนี้วันหลังถ้ามองอย่างนี้นะแนะนำถือ
ถือดูเลย
หยิบมาจากกระเป๋าถือมันตรงไหนแล้วพี่อ๋อโอเคเสร็จปุ๊บกับงี้นี่
โอเค
โอเค
เดี๋ยวถ้างั้นผมขอสคริปต์พี่ไปเลยแล้วกันครับ
เอาได้หมดได้หมดได้หมดนะครับผม
โอ้สคริปต์เรากับสคริปต์ไอ้เรากับสคริปต์ห้องมันแตกต่างกันเนาะความเท่
โอเค
<laughs> เท่ครับ
โทษนะ มึงคุยกับใครอะ เอาจริงๆเลยนะ คืออยากรู้มากเลยมึงคุยกับใครเนี่ย เหมือนจะคุยกับปายเหมือนจะคุยกับกูแต่ว่ากูจะรับมุกไม่ทัน
เอ้ย ทำไมพี่ก็
แล้วเขาก็หัวเราะคนเดียว การบวชให้อะไรมากกว่าที่คุณคิดนะครับ เราจะมีจิตสื่อสารอะไรได้หมดแน่แม่ทรงไม่ซื้อแล้วมาหมดนะ
เอา
เอาเดี๋ยวลองอ่านที่เขาบอกยังไงเนี่ย
หาทางลงได้แล้วจ้ะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอส่งเวทีต่อให้กับแจ็ค
ทู
คัลเลอ
คัลเลอร์
ขอบคุณครับ ห้องเป็นบอห้องเป็นบอ อ๋อเนี่ยเขาเล่นดนตรีสดจริงๆใครอย่าไปเชื่อนะใครเล่นดนตรีสดไปเชื่อนะอันนี้ดนตรีสดจริงๆยังไงนะคุยกันใหม่อีกรอบนึงคุยใหม่อีกรอบนึง
ครับ สุดท้ายตบช่วยกันนะ ว่ามีใครที่เคยทำร้ายว่ามีใครที่มาทำร้าย
ขอลูกหมอลำในหมอลำทำร้าย
โอ้
เออว่าไป
มันต้องจับสองอันแน่ๆเนาะ
ลอง ว่า
ว่ามีใครที่เคยทำร้าย ใครที่เคยทำร้าย
โอเค ถ้าร้องในนี้แบบแรกกูจะได้ไม่ต้องมา ตบมือให้น้องปายอีกด้วยครับทุกคน
ว้า
งามยามแลงข้างทุ่งหนองหา
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ใต้นาง ลมฟ้า
มันเอากูแล้วมันเอากูแล้ว อันนี้เพลงของใครนะฟ้างามยามแลงเนี่ยของใครนะ
อะไรครับ
ของใครนะเพลงนี้
ของพี่มนต์แคนครับ
มนแคนแก่นคูณนะครับขอบคุณมาก
ครับกินเข่าในเรื่องอีลิก ผู้หน่อยครับ อายว่ามันอายหน่อยแล้วมึงหน่อยก็อายอีก อีลิกอีลิกเล็กไหมเล็กไหม
ตัวเล็กตัวเล็กอะฮะ ผมไม่เล็กนะครับพี่นุ๊กบอกครับ
อ๋อไม่เล็กนี่หมายถึงหุ่นความสูงใช่ไหม
ส่งให้มันอยากแถ
โทษทีโทษที
อีลิกมันไม่ใช่นุกเธอโดนนะที่จะมาทางสายหยาบสายใดเลย
อ๋อ
เอาพี่ถามจริงว่าเล็กเล็กไหมอะเล็กหรือใหญ่อะ อ่ะเนี่ยแดนทรงแดนเซอร์เขารอฟัง เล็กไหมหรือใหญ่เล็กหรือใหญ่
อะไรอ่ะ อยากรู้ต้องมาลองดูครับ อันนี้พี่ปายบอก
ใครเมื่อกี้ใครพูดว่าขอลองไหนยกมือหน่อยได้ไหมใครพูดเมื่อกี้ ผมจะต้องขอดูหุ่นก่อน ถ้าหุ่นใหญ่กว่าน้องผมไม่กล้าปล่อยน้องผมไปหรอก ต้องให้เท่าๆกันเสมอกัน ถ้าหุ่นใหญ่กว่าบีบน้องผมตายทำไง อย่าพูดมากเดี๋ยวโดนจับหอมแก้มนะจ๊ะ อีลิกมึงก็บอกนะถอยอีลิก
สวัสดีครับ
โอ้ย สติงแรปเนี่ยเขาเป็นจังสี่บอกเหรอ
แต่อีกคนนึงถ้ามานี่คุณปู่พูดเยอะกว่านี้อีก
อะ
คุณปู่อะคุณปู่ของสิงห์เรคคอร์ด
คุณปู่ โอ้ยพูดกูเยี่ยอะไรล่ะของกู แม่ง รองเท้ากูซื้อมาแพงไอ้สัส ปูลอนดอนบอย
เหมือน ไม่เหมือนจังอ่ะ
ฮะ
เหมือนมากเลย
เหมือนที่ไปแกะเข้ามา
<laughs>
เมื่อวานนะผมถามว่าทำไมถึงไม่ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกัน อีกง่วงนอนแล้วจะนอน ก็เลยไม่ได้ไปด้วยกัน
อิลิกง่วงนอนจะนอน อิลิกกินเบียร์ไหมน้อง ผมแพ้เบียร์ครับพี่ ก็เลยบอกน้อง ปายมันน่าจะแพ้เหมือนน้องเนาะ อีลิกเนี่ยมันแพ้เบียร์ แต่ไอเนี่ยเบียร์แพ้
โอ้โห
มีเท่าไหร่ก็เอาไม่ลง
รบอยู่ที่สนามศึก ผมลงสนามศึกจริงเลยนะเมื่อวาน
ก็เห็นอยู่เห็นเอาลงสตอรี่อยู่อิดแอบอิจฉานิดนึง
แอบอิจฉานิดนึง
เวลาว่างได้ไปดูพี่ไหมไทยดิ
โอ้โห ไปไม่ถูกเลย
เห็นอยู่ เขาร้องอยู่นั่น
เขาร้องเพลงอะไร
ยอมรับตำแหน่งผัวมือสอง แม่โอ้ยดูในทีมหน่อยซิมาขอแม่ห้างหน่อย เขาใส่เนี่ยนักมายากลประเทศนอกกับแบงค์มงแคสใช่ไหมเด้าแม่ห่างยังไหน
เอาแล้วนี่เหมือนอะไร
ฮะ
นี่
ไม่จริงจริงๆแล้วเมื่อเช้าขอโทษนะน้อง ผมเอาหมวกแบบนี้มาลองใส่ดู
อ่า
อีลิกใส่แล้วโคตรหล่อเลย ผมเอามาลองใส่ยืนอยู่หน้ากระจก
อ่า
กูเป็นมะเร็งแล้วกูทำคีโมแล้วไงวะเนี่ย มัน ทำไมทุกคน หน้าเรามันไม่ละอ่อนเหมือนอีลิกหรอวะ เอามาใส่ แล้วมันไม่ใช่สีแบบนี้นะ
เออ อ่า
พี่ FC ซื้อให้แบรนด์ดังเลยอย่างดีเลยสีขาวยิ่งเหมือนคีโมเข้าไปอีก
ไม่
แล้วผมไม่มีน่ะเหมือนกับเป็นมะเร็งแล้วผมร่วงหมดอะไรเงี้ย ผมก็เลยอ่ะ พักก่อนลูกพักก่อน เก็บไว้เดี๋ยวหน้าหนาวค่อยใส่แล้วกันช่วงมีผม แต่ตอนนี้เดี๋ยวคนเดินผ่านไปผ่านมา FC ซา FC ซากันอีกนุกเป็นมะเร็งนุกเป็นมะเร็งได้มัน
อ่า เขาเรียกอะไรเนี่ยคิ้วขึ้นก็ได้แล้วเนี่ย
โอ้ยคืนนี่
เออคือคิ้วขึ้นเนี่ย โอ้โห มองไกลๆมันได้อยู่มองใกล้ๆไม่ค่อยได้เท่าไหร่วะ เอาเดี๋ยวใส่หมวกก่อนแป๊บนึง
กลัวเพื่อนไม่หรอFC บางคนบอกว่าแพ้ผู้ชายผมสั้นจังสั้นพอไหมจ๊ะ
อุ้ย เอาพูดแบบนี้เนี่ยพรุ่งนี้เช้าอีลิกโกนหัวเลยเนี่ย
โอ้อีลิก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  พี่ขอร้องเธอมาบวชเป็นเพื่อนพี่หน่อยไป
พี่สึกแล้วอะสิ
อะไรนะ
พี่สึกแล้วอะดิ
วันไปปลงผมผูกแขน มันคานเข่าเข้าไป
อย่าอย่าอย่าพูดพี่
มันคานเขาเข้าไปว่าไง
พี่นุก พี่นุก ออกมาแล้วเจอกันนะพี่ ผมก็เลยอุทานคำหนึ่งออกไป ผมก็เลยอุทานคำหนึ่งออกไป กูไปบวชกูไม่ได้ติดคุกน้อง เงินก็กันล่ะ
คุณจำแม่นนี่
ฮะ
คุณจำแม่นนะ
มีมึงคนเดียวพูดแบบนั้นในวันนั้น คนอื่นเขาอนุโมทนาอนุโมทนานะอนุโมทนาเด้อไอเด้ออนุโมทนา
อ่า
ออกมาแล้วเจอกันนะพี่ แล้วมันทำหน้าแบบเนี้ย ฮะ บอกหลายครั้งแล้วว่าดูชุดน้อย